Mmigame.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Mmigame Channel นะครับสำหรับในช่วงของการรีวิวคะแนนเต็มรอบนี้ก็จะเป็นรอบของ Lionel Messi นะครับครับก็สำหรับ Lionel Messi ร่างนี้เนี่ยหลาย ๆ คนบอกว่าเป็นร่างที่แบกไมอามี่นะครับก็น่าจะจริงนะครับเพราะว่าตั้งแต่ Lionel Messi ย้ายไปเนี่ยไมอามี่ก็ชนะเอาชนะเอานะครับหรือหลาย ๆ คนอาจจะบอกว่า Lionel Messi ร่างนี้เนี่ยเป็นร่างที่ดีที่สุดของเขานะครับก็แล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละคนนะครับแต่สำหรับผมเนี่ย Lionel Messi ไม่ว่าจะร่างไหนก็เก่งทุกร่างนะครับค่าพลังโหดทุกร่างนะเดี๋ยวเราก็ไปดูค่าพลัง Lionel Messi ร่างนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็สกิลต่างๆของเขานะครับว่าจะมีอะไรใหม่ๆมาหรือเปล่านะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมยังไงก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็สำหรับ Lionel Messi ร่างนี้นะครับส่วนสูงจะอยู่ที่ 170เซนติเมตรอายุ 35 ปีเท้าหลักคือเท้าซ้ายนะครับส่วน Playing Style นะครับก็จะเป็น Creative Playmaker นะครับตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะมี AMF SS CF แล้วก็ RWF นะครับแต่ถ้าใครจะจับไปยืนในตำแหน่ง CF เนี่ยจะเป็น Off Style นะครับแต่ตำแหน่งอื่นๆ Creative Playmaker จะแสดงผลทั้งหมดนะครับยกเว้นตำแหน่ง CF ตำแหน่งเดียวนะครับที่ Creative Playmaker จะไม่แสดงผลนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนจับให้เข้าไปยืนหน้าเป้าเขาก็จะเป็น Off Style นะครับส่วนเท้าขวาข้างที่ไม่ถนัดนะครับก็จะเป็น High นะครับการต้านทานความบาดเจ็บก็ Medium นะครับส่วนสกิลของ Lionel Messi ร่างนี้นะครับก็จะมี Double Touch Long Range Curler Chip Shot Control Dribbling Shot Long Range Shooting First Time Shot One Touch Pass สกิลยิงจุดโทษแล้วก็สกิลกัปตันนะครับก็เสียดายไม่มีสกิล Wicked Pass นะครับถ้ามีสกิล Wicked Pass ก็น่าจะจ่ายบอลได้ดีนะครับเพราะว่าผมได้ไปดูค่าพลังคร่าวๆมาแล้วเนี่ยค่าพลังตรง passing ก็ค่อนข้างสูงนะครับผมก็เลยอยากให้มีสกิล Wicked Pass นะครับถ้ามีสกิล Wicked Pass เนี่ยน่าจะดีมากนะครับแต่ถ้าเราจะไปใส่ให้มันก็ใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่านักเตะที่เป็น Player of the Week ทุกตัวนะครับไม่สามารถใส่สกิลเพิ่มได้เนาะผมได้ไปไล่เรียงดูค่าพลังของเขามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับค่าพลังนี่สุดยอดมากเลยนะครับสีฟ้าเกือบหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูแล้วกันนะครับครับก็สำหรับ Lionel Messi ร่างนี้นะครับ Offensive Awareness จะอยู่ที่ 85 นะครับ Ball Control 94 Dribbling 94 Tight Possession 97 Low Pass การจ่ายบอลสั้น 91 Lofted Pass การจ่ายบอลยาว 84 Finishing การจบสกอร์ 82 Heading 57 นะครับแล้วก็ตรงลูก curve เนี่ย 91 นะครับสูงมากเลยนะครับแล้วก็ตรง top speed นะครับจะอยู่ที่ 70 นะครับ speed ต้น 84 Kicking Power 79 Jumping ลูกกระโดดครับ 55 ความแข็งแกร่งดุดัน 57 balance 93 แล้วก็ stamina 73 นะครับก็ stamina ค่อนข้างต่ำนะครับก็น่าจะวิ่งได้อยู่ประมาณ 60 กว่า 70 กว่านาทีประมาณนี้นะครับหรือว่าถ้าใครจะส่งลงครึ่งหลังก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับก็ L. Messi เนี่ยส่งลงตอนไหนก็เก่งตอนนั้นนะครับก็โดยอายุอานามของเขาก็เยอะแล้วเนาะก็ stamina ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับราวๆนี้เนาะก็สำหรับ L. Messi นะครับร่างนี้ก็จะตันอยู่ที่ 100 นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมการรีวิว L. Messi ในแบบสไตล์ของผมกันเลยนะครับครับก็สำหรับ L. Messi ร่างนี้นะครับคะแนนเต็ม 10 ผมให้ 10 เลยนะครับก็เป็นร่างที่เล่นดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างไหนก็เล่นดีมากนะครับสำหรับผมเนาะสำหรับคนอื่นๆก็อาจจะเล่นไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ก็แล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับแต่สำหรับผมเนี่ย L. Messi ก็เป็นตัวหลักในทีมของผมนะครับผมเล่นค่อนข้างบ่อยนะครับสำหรับ L. Messi เนาะเพราะว่าเขาเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะจับไปยืนในตำแหน่งปีกขวาหรือไม่ก็จับไปยืนในตำแหน่ง AMF ก็เล่นดีทั้ง 2ตำแหน่งเลยนะครับส่วนใหญ่ผมจะจับไปยืนในตำแหน่ง AMF แล้วก็ RWF นะครับ2ตำแหน่งที่ผมให้เขายืนอยู่นะครับก็2ตำแหน่งนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะจับไปเล่นเหมือนผมก็จัดได้เลยนะครับเล่นดีทั้ง2ตำแหน่งเลยเนาะโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะชอบนักเตะที่ปั่นโค้งดีๆนะครับเมสซี่นี่เป็นตัวที่ตอบโจทย์มากสำหรับผมนะครับผมก็เลยเล่นเมสซี่ค่อนข้างบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นคะแนนเต็ม10ผมก็เลยให้10เลยนะครับสำหรับ L. Messi ร่างนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นร่างไหนผมก็ให้10หมดเลยครับ <laughs> สำหรับ L. Messi นะครับแต่หลังๆมาผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเมสซี่นะครับส่วนใหญ่ปีกขวาเนี่ยผมจะใช้แต่บิ๊กแฮมนะครับพอได้ร่างนี้มาก็จับบ่อยอยู่พอสมควรนะครับสำหรับ L. Messi เนาะส่วนคะแนนการจ่ายบอลสั้นบอลยาวนะครับผมให้อยู่ที่9นะครับเป็นตัวที่จ่ายบอลสั้นบอลยาวดีมากนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มี skill Wicked Pass นะครับแต่การจ่ายบอลสั้นบอลยาวของเขาเนี่ยทำได้ดีมากนะครับจ่ายบอลได้เสียดีมากนะครับสำหรับ L. Messi ร่างนี้เนาะจังหวะที่แทงบอลออกปีกหรือว่าแทงบอลขึ้นหน้าเนี่ยก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่มี skill Wicked Pass ก็ตามนะครับแต่ก็จ่ายบอลดีเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าค่าพลังของเขาเนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณ 90 แล้วก็ 80 กว่าๆประมาณนี้นะครับการจ่ายบอลสั้นบอลยาวของเขาเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนเปิดได้ก็ลองแทงบอลยาวๆดูนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับ L. Messi ร่างนี้เนาะส่วนคะแนนการจบสกอร์ของ L. Messi ร่างนี้นะครับผมให้อยู่ที่ 10 เต็ม 10 นะครับก็จบสกอร์ดีมากนะครับโดยเฉพาะลูกปั่นโค้งนะครับลูกเก่งของผมนะเพราะว่าเวลาผมจบสกอร์เนี่ยผมจะเน้นตรงลูกปั่นโค้งซะเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะตัวไหนนะครับถ้าผมจบสกอร์เนี่ยผมก็จะปั่นโค้งครับนี่ผมดูจังหวะนี้นะครับปั่นโค้งดีมากนะครับเมสซี่ครับเวลาเล่นเมสซี่เนี่ยไม่ต้องเล่นหลายจังหวะนะครับถ้ามีจังหวะให้จบเนี่ยก็จัดได้เลยนะครับดึงบอลสักหนึ่งสักสองจังหวะพอนะครับแล้วก็ปั่นโค้งๆได้เลยนะครับสำหรับเมสซี่เนี่ยจบสกอร์ดีมากนะครับเนี่ยครับดูจังหวะภาพช้าครับนี่ครับปั่นโค้งลูกนี้เรียบร้อยครับปั่นโค้งดีมากนะครับสำหรับเมสซี่ครับเนี่ยครับก็เป็นจังหวะเล่นกับเพื่อนนะครับ ดึงบอลกลับแล้วก็ fake shot หนึ่งจังหวะครับแล้วก็ fake shot อีกหนึ่งจังหวะครับแล้วก็จ่ายตัดเข้ามายิงลูกนี้ไม่ได้กาก้าซ้ำลูกนี้เรียบร้อยครับเป็นตัวที่คล่องมากนะครับเวลา fake shot เวลาใช้ skill เนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับนี่ครับจังหวะภาพช้าครับจ่ายตัดเข้ามาลูกนี้แล้วก็กาก้าซ้ำเรียบร้อยครับ <laughs> นี่ครับเป็นอีกหนึ่งจังหวะที่หลุดขึ้นมาครับเมสซี่ดึงหนึ่งจังหวะแล้วก็ปั่นโค้งเรียบร้อยครับนี่ครับเวลาเล่นเมสซี่อย่าเล่นหลายจังหวะนะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวที่จบสกอร์ดีอยู่แล้วถ้าเรามีโอกาสจบสกอร์เนี่ยก็รีบๆจบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีโอกาสจบนะครับ <laughs> ส่วนคะแนนการเลี้ยงบอลครองบอลของเลโอเนลเมสซี่ร่างนี้นะครับผมให้อยู่ที่ 9 นะครับก็เป็นตัวที่เลี้ยงบอลครองบอลค่อนข้างดีนะครับแต่เป็นตัวที่ใช้ skill ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยไม่มี skill sole control นะครับร่างนี้ไม่มี sole control นะครับแล้วก็ไม่มี flip flap ไม่มี Marseille turn อะไรพวกนั้นนะครับการเอาตัวรอดของเขาก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่เป็นตัวที่เลี้ยงบอลดีนะครับเลี้ยงบอลกินตัวเลี้ยงบอลด้วยมือซ้ายมือซ้ายเปล่าๆเลยครับใช้แค่มือซ้ายมือเดียวในเลี้ยงบอลเนี่ยทำได้ดีมากนะครับสำหรับเมสซี่เนาะเป็นตัวที่คล่องมากนะครับเวลาเลี้ยงบอลก็เสียบอลค่อนข้างยากอยู่พอสมควรนะครับในหลายๆจังหวะเนี่ยผมก็พยายามจ่ายบอลให้แต่เมสซี่นะครับพอเมสซี่ได้บอลผมก็พยายามที่จะเลี้ยงบอลครองบอลเยอะๆหน่อยนะครับแต่ก็อย่างนี้ครับอย่างจังหวะเมื่อกี้นะครับก็ จังหวะที่ใช้ skill ของเขาไม่ค่อยดีนะครับแต่จังหวะเลี้ยงบอลครองบอลของเขาดีนะครับนี่ครับอาโนเปิดเข้ามาลูกนี้ไม่ได้ อิเนต้าไหลมาเมสซี่ปั่นลูกนี้ไม่เข้าครับเดี๋ยวจะพยายามให้ดูช็อตที่เขาเลี้ยงบอลครองบอลครับนี่ครับช็อตนี้เป็นช็อตเล่นกับเพื่อนนะครับไหลให้อิเนต้าแล้วก็ <laughs> คู่ต่อสู้เขาที่ดักได้นะครับเขาอ่านเกมขาดนะครับเขาวิ่งมาดักเมสซี่ไว้เลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวะนะครับนี่ครับเมสซี่ double touch ลูกนี้แล้วก็ ไหลมาที่อิเนต้าครับอิเนต้าเปิดเข้ามาเอโต้ครับ <laughs> กำลังจะพูดว่าอินซากี้นะครับเพราะว่า <laughs> เกมนี้ผมใช้เอโต้นะครับนี่ครับเอโต้ขึ้นโหม่งลูกนี้เรียบร้อยครับ ก็เล่นค่อนข้างดีนะครับเมสซี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่เป็นจังหวะที่พยายามจะดึงเข้าไปปั่นนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเลโอเนลเมสซี่เป็นตัวที่เลี้ยงบอลครองบอลดีนะครับแต่ว่าการใช้ skill ของเขาไม่ดีนะครับก็พยายามอย่าใช้ skill เยอะนะครับเวลาเล่นผมแนะนำให้เล่นเป็นระบบจะดีกว่านะครับอย่าเอื้อนักเตะคนใดคนหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลาเราเล่นฟุตบอลเนี่ยเราเล่นทั้งหมด 11 คนนะครับไม่ได้เล่นแค่คนเดียวเนาะก็เข้าใจอยู่ครับว่านักเตะที่เราได้มาใหม่เราก็พยายามจะจ่ายบอลให้แต่นักเตะตัวนั้นก็เข้าใจครับเพราะผมก็เป็นเนาะแต่ถ้าเราต้องการที่จะชนะจริงๆก็ให้เล่นบอลเป็นระบบนะครับอย่าไปเอื้อนักเตะคนใดคนหนึ่งนะครับแล้วก็ double touch ไปหนึ่งครั้งเนี่ย <laughs> ไหลมาลูกนี้ ให้กับเอโต้ติดบอลครับเมสซี่ได้อีกให้กาก้าแล้วก็ยิงลูกนี้ก็ไม่เข้าครับ ใจกว้างเหลือเกินครับเมสซี่มีจังหวะให้จบเองก็ไม่จบนะครับก็แล้วแต่จังหวะของเกมนะครับเวลาเล่นก็อาจจะดีบ้างเสียบ้างนะครับแล้วแต่เนาะก็เป็นกันทุกคนนะครับไม่มีใครเล่นดีไปทุกเกมแล้วก็ไม่มีใครเล่นแย่ไปทุกเกมนะครับก็สู้ๆแล้วกันนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังดัน rank ขึ้นไปสู่ดิวิชั่น1หรือว่าอาจจะดัน rank ขึ้นไปเป็นแบบ top rank อะไรพวกนั้นนะครับก็ ขอให้ได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้แล้วกันนะครับยังไงก็ถ้าใครได้เมสซี่ร่างนี้ไปแล้วร่างนี้ไปแบกทีมเพื่อนๆเหมือนกับแบกไมอามี่ก็ลองมาคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเผื่อผมจะเอาไปดันบ้างนะครับ เพราะเมสซี่ร่างนี้เนี่ยผมไม่ได้เอาติดทีมไปทุกเกมนะครับส่วนใหญ่ผมจะเอาร่างที่เป็น big time นะครับที่ผมจะเอาติดทีมไปตลอดนะครับร่างนั้นเนี่ยผมก็เล่นค่อนข้างเข้ามือแล้วนะครับเมสซี่ร่างนั้นเนาะร่างนี้ก็แค่บางเกมนะครับที่ผมเอาไปเนาะก็ส่วนใหญ่ผมจะใช้ร่างที่เป็น big time นะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวชอบร่างนั้นซะมากกว่านะครับก็ใช้แต่ร่างนั้นประจำนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเล่นร่างไหนอยู่ก็ลองคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับเผื่อผมจะเอาร่างที่เพื่อนๆเล่นอยู่เนี่ยเอาลองเอาไปเล่นดูนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับก็สรุปโดยรวมนะครับสำหรับเมสซี่ร่างนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร่างที่เล่นดีมากนะครับเล่นดีไม่แพ้ร่างอื่นๆที่ออกมาเลยนะครับก็ลองเล่นดูนะครับถ้าใครได้มาก็ลองเล่นดูสัก 4-5 เกมนะครับเล่นให้เข้ามือเนาะถ้าเล่นเกม2เกมเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับว่าสไตล์การเล่นจริงๆของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ลองจับดูหลายๆเกมแล้วกันนะครับโอ้ยครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปผมมาจนถึงตรงนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ